สวัสดีค่ะ บัดนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ ห้าสิบสอง ที่ข้าพเจ้านางสาว Pimchanok ภัทรสถิตธนากิจ ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะ ในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ หนึ่ง บทกราบพระรัตนตรัย Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. สอง บทบูชาพระไพรีพินาศ Arahaṃ sammāsambuddho suciraṃ parinibbuto, guṇehi dharamāno dāni pāramīhi ca dissati. Yāvajīvaṃ ahaṃ buddhaṃ dhammaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gato, pūjemi ratanattayaṃ dhammaṃ carāmi sotthinā. สาม บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. สี่ บทสวดบุพภาคนมการ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. ห้า บทสวดไตรสรณคมนปาฐะ Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. เจ็ด บทสวดติรัตนปณามคาถา Buddhaṃ name ratanabhūtasarīracittaṃ, dhammaṃ name ratanabhūtavisuddhisāraṃ, saṅghaṃ name ratanabhūtasusīladiṭṭhiṃ, etaṃ name tiratanaṃ ratanattayavhaṃ, sammā samosaritavatthuvisesabhūtaṃ, aññoññayuttaguṇayogavasappavattaṃ, asmiṃ tayamhipi tatheva yathā tidaṇḍe ekaṃ vinā taditaresamasambhavena loke กะทาจิจะจิเรนจะปาตุภูตังคัมภีรญาณวิสายังอติตุตะสถังวิญญูหิปันติตะชเนหิวิชัตยรูปังโลกัมหิเกหิจิกทัจจุปลปนียังเอก เอสันจิจุติวิธิตังคุณากายตายะนาเนหิเยวชนะตายะสุวิสุตัมปิสุ มุปัสสตังมนัสสิสุทธปัสสาทาทานังปุญญติกานะมัสมุตตมะปุญญภูมังทุกขาปมุจนะมุขสรนังคตานังปูชาปูชาระเหสุปรมังอภิปูชาเนย เนยังนิพพานาสัจจิกิริยายุปานิสัตยัตถังสัมมากิเลสมะละโสธานาสิทธิยาจะสาธุหิอัฏฐกุสเลหุปเสวนียังปาเนหิจาปิสรนังขมะนียาเมวะตัสมาหิตังติระนังสารนังคตมหะ รันตินทิวังคณาเนโสนมัสสมานาอุเชมะจาปิสัสสตังสุปัสสันนจิตตาทัฏฐานุปาริจริยาสทารตาจะปุญเยนะตถาสุกะเตนะสุขีพเมมุเตเชนะตัสสะจัสสทาปิสวัตติโหตุโยเจทะธรรมวินายัมปิป ปมาณภูโตโลกุตตราภิสมะ โยนิยโตสุโภชมังตัสโสปนิสายะจยายะอายัมปิโหตุวัตถุตเยปริจิโตสุปสาทาทากาโร แปดนมการสิทธิคาถาโยจักขุมามโห โมหะมลาปกโถสามังวะพุทโธสุขโตมิมุตโตมารสัตปาสาวินิโมจยันโตปาเปสิเขมังชนะตังวิเนยังพุทธังวรันตังศิรสานามามิโลกัสสนาทัจจวินายกัจจะทันเตจะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรยาจวินาสเมนโตธัมโมชโยโยวิยตัสสะสัตถุทัสเสสีโลกัสสวิสุทธิมังคังนิยานิโกธัมมทรสสธารีสาตาวโหสันติกโรสุจินโนธัมมังวรันตังศิรสานามามิโมหปทาลังอุปสันตทาหังตันเตยสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายจวินาสเมนตุธัมม สัทธัมมเสนาสุขตานุโคโยโลกัสสปาปูปะกิเลสเชตาสันโตสยังสันตินิโยชโกจะสวะสวาคาตธัมมังวิธิตังกโรติสังฆังวรันวรันตังติรสานามามิพุทธานุพุทธังสมา ศีลทิจริงตันเตยสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจวินาสเมนตุเก้าบทสวดนโมการะอัฏฐกถานโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนนโมอุตตมะธัมมัสสะสวากขาตเสวะเทนิทะนโมมหาสังฆสาปิวิสุทธศีลทิฏฐิโนนโมโอมาตายะยารัตถสารตนะตยะยะสะสาธุกังนโมโอมกาตีตัสสะตัสสะวัตถุตะยะสปินโมการปภาเวนะวิคัจจุวิคัจฉันตุอุปทวานโมการานุภาเวนะสวัตติโหตุสัพพทานโมการสเตเชนะวิธิมหิโหมิเตชวาสิบบทสวดมหาสมัยสูตรเอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสักเกสุวิหารติกปิลพุตุสมิมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสติงปัญจมะเตหิภิกขุเสหิสัพเพเหวะอรหันเทหิทัสสหิจโลกาตตุหิเทวตายปุเนสนิปิตาหนติภควันตังทัสนยภิกขุสังฆจะอาจโกจตุนังสุทาวาสกายิกังเทวานังเอตระโหสิอยังโขภควาสักเกสุวิหารติกปิลพุตุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสติงปัญจมะเตหิภิกขุเสหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจโลกาตตุหิเทวตาเยปุเนสนิปิตาหนติภควันตังทัสนยภิกขุสังฆจะยันโนนะมยัมปิเยนะภควาตุมะ ตุเตนุปสังกเมยวะอุปสังกมิตวาภควโตปสันติเกปัญจภาคาปัญเจกะทาปัญเจกะคาถาภาเสยามาติอัตโขตาเทวตาเสยยถาถาปินามะพลวาปุริโสชมิทิตังวาพหังภาษาเลวะภาษาริตังวาพหังสมิเชวะเอมะเววะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปตุระหังสุอัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทวตาเอกมันตังอัถังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติกมังคถังภาสิมหาสมณโยปาวานาสมิเทวกายาสมาคตาอาคตมหิ อาคตมหาอิมังธรรมสัมยังทักขิตาเยวะอปราชิตสังขันติอัตโกอปาราเทวตาภควโตสันติกมังคตังวาสิตตระภิกขโวสมาทหังสุจิตังอัตโนอุชุกมะกังสุสาราติวเนตานิขหิตวาอินทยานิรักขันติปันติตติอัตโกอปาราเทวตาภควโตสันติกมังคถังอภาสิเชตวาคีลังเชตวาปรีคังอิทคีลังโอหัจเมชาเตจรันติสุทาวิมาลาจักขุมตาสุตันตาสุสูนาคติ อัตโกตะอัตโกอาปาราเทวตาภควันโตสันติมังคาถังอภาสีเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนเตขมาสันติอภยภูมิงปหายมานุสังติหังเทวกายังปริปุเรสันติติอัตโกภควาภิกขุมันเตสีเยปุยนะภิกขเวทัสสสุจโลกาธาตุสุเทวตาสนิปตาหนติตถาคตังทัศยภิกขุสังขจายเยปิเตภ พิเตภิกขเวอภิอเหสุงอติมาถทรังอันโตสัมมาสัมพุทธเตสัมปิภควันตานังเอตระมเยวะเทวตาสนิปตาอเหสุงเยยะตปิมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวอภวิสันติอนาคตอนาค คตมัทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธเตสัมปิโอคันตานังเอตระมเยวะเทวตาสนิปเตปาอภวิสันติเยยะตปิมหังเอตระหิอจิกิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิติยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาสสาทุกังมานาสิกโลธาภาสิสามิติเอวังพันเตติโขเตภิกขุภวะ ภควโตปัจจสสุงภควะอิตถาโวจะสิโลกามโนกาสามิยถาภูมิมาตาทัสสิตายาสิตาคิริขปรังปหิตตาสมาหิตาโปทุสีหาวสันลินาโลมหังสาพิสัมพุโนโอทาตมนัสสาสุทาวิปัสสนามามาวิลาพิญโยปัญจสิ พินโยปัญจสเตยตวาวเนกปิลวัฏเวตโตอมันติยิสสาสาวเกสรณิระเตเทวกยาภิกันตเตวิชาภิกโวเตจะอตัมปะมะกรุงสุตวพุทธศาสนังเตสัมปตุระหุยานังอมนุสานาทัสนังอภิเกสตะมัทขุงสหสังอัฏฐสัตตรงสตังเอเกสหสานังอมนุสานามัทขุงอภิเกนันตมัทขุงที่สามสัพพพุทธาอหุงตัญจสัพพังอภิญญายะวะเกตนะจักุมาตโตมันติยสสาสาวเกสรณิระเตเทวกยาภิกันตเตวิชาสัพภิกโวเยวหังกิติยิสามิคิราหิอนุบุปโสสตตสหสาวยคาภุมากปิลวัฏวาอิทิมันโตชุติมันตวนาวันโตสัสสิโนมัทมนาภิกโมภิกขุนังสมิติมนังสสหสาหิมวตายขานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันตวนาวันโตสัสสิโนมัทมนาภิกโมภิกขุนังสมิติมนังสัทธคิราติสหสายขานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันตวนาวันโตสัสสิโนมัทมนาภิกโมภิกขุนังสมิติมนังอิเจเตโสหสัสหสายขานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันตวนาวันโตสัสสิโนมัทมนาภิกโมภิกขุนังสมิติมนังเวสามิตามันจัสตายขานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันตวนาวันโตสัสสิโนมัทมนาภิกโม ภิกขุนังสมิติงวนังปุมพิโรราชาหายโกเวปุลสานิเวสนังปิญโยนังสตสหสังยะขานังปยุรูปสาสติปุมพิโรราชาหายโกสุภคสมิติงวนังปุริมันตทิสังราชาทัตตรัตโขปสาสติคณมนังอธิปติมหาราชาสัสสิโส ปุตตติปุตตาปิตัสสะภะหะโวนันนามะมาภะลาอิทิมันโตชุติมันตวันนะมันโตสัสสิโนมัทธมนาภิกัมมุภิหุนังสิมิติวนังทักขินันจทิสังราชาวิโรโหวิรุโหปัปทัปปสาสติกุมภทังอธิปติมหาราชาสัสสิโสปุตตปิตัสสะภะหะโวนันนามะมาภะลาอิทิมันโตชุติมันตวันนะมันโตสัสสิโนมัทธมนาภิกัมมุภิหุนังสิมิติวนังปัจฉิมันจทิสังราชาวิรุวิรูปโคปสาสตินาคนังอธิปติมหาราชาสัสสิโสปุตตปิตัสสะภะหะโวนันนามะมาภะลาอิทิมันโตชุติมันตวันนะมันโตสัสสิโนมัทธมนาภิกัมมุภิหุนังสิมิติวนังอุตรัญจทิสังราชากุเวโรตปสาสติยะคนังอธิปติมหาราชาสัสสิโสปุตตปิตัสสะภะหะโวนันนามะมาภะลาอิทิมันโตชุติมันตวันนะมันโตสัสสิโนมัทธมนาภิกัมมุภิกุนังสิมิติวนังปุริมาทิสังทัตตรัตโขทักขินาวิรุหโกปัจจิเมนะวิรูปโคกุเวโรอุตรังทิสังจตุโรเตมหาราชาสมันตาจุโกทิสาตันทัตมนาอัทังสุวันเนกปิลวัฏเวเตสังมโยวิโทรสาอาคุวัญจานิกาสทามายากุเทนะตุเวเตนะตุจวิภูจวิภูโตสหจันทโนกามเสโถจักินโนมันโทนิมันทุจักปนาโทโอปมัญโยจะเทวสุโตจมาตลิจิตตเสโนจักันทโพนโรชาชโนสโพอาคูปัญจโขเจวติมพรุสุริวัจสาเอเตจันเยจาราชาโนคันธภาสาราชุปิโมธรรมนาภิกามุภิกุนังสมิติวนังอาถาคูนาภาสานาคาเวสาลาสาตัญจกากัมพระสตระอาคูปยคาสายติพิยมุนาทัตตรัถาจาอาคุนาคายาสัสสิโนเอราวันโนมหานาโคสภคสมิติวนังเยนาคาราเชสหสาหารันติทิพาทิชาปคุยิสุตจักขูเวหายสาเตวนมัตตปตาจิราสุปนาอิติเตสานามังอภยันตทานาคานาคาราชานมาสิสุปนโตเขมมะกสิพุทโธสนาหิวจหิอุปหันยินตานาคาสุปนาจารณามกังสุพุทธังจิตาวชิระเถนะสุมุทังอสุราชิตาภาตโรวาสวเสเตอิทิมันโตยสัสสิโนคาลปัญชามหาวิสมาอสุราธามเวคสาเวปจิตติสุจิติจะปหาราโทนมุจิสาสตัญจะปริพุทธนังสเปเวโรจานามกาสันนิตวะพลิงเสนังราหุปัตพุทธามุงสมโยธานิพันเตภิกขุนังสมิติวนังอาโปชเทวาปฐวีจะเตโชวายโยตถาคมุงวรุณาวรุณาวรุณาเทเทวาโสโมจยสัสสาสหเมตตากรุณากายิกาอาคุเทวายสัสสิโนทัสสิเตตากายาสเปนานาตวานิโนอิทิมันโตชุติมันตวานามันโตสัสสิโนมัทธมนาภิกรรมุภิกขุนังสมิติวนังเวนะโทจะเทวาสาลีจะอัสมาจะทุเวยมาจันตุจันทสุปนิสาเทวาจันทมคุปรกิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปรกิตวานคตานิปรกิตวาอาคูมันทวลหกาวสุนังวาสโวเสโถสักโกปะคะปรินทโทสเสเทตตกายาสเปนานาตวานิโนอิทิมันโตชุติมันตวานามันโตสัสสิโนมัทธมนาภิกรรมุภิกขุนังสมิติวนังอัฏฐกุณสหภูเทวาชลมาขิสิขาริวะอาริจกาจาโรชาจะอุปอุมมาบุพานิพาสิโนวรุณาสาธรรมาจะอัจจุตาจะอเนชกาสุเรรุจิระอาคูอาคูวาสวะเนสิโนทัสสิเทตากายาสเปนานัตวานิโนอิทิมันโตชุติมันตวันนามันโตสัสสิโนโมธรรมนาภิกรรมุภิกุนังสมิติวนังสมนามหาสมนามานุสามนุสุตมาคิตาปตุสิกาอาคูอาคูมโนปตุสิกาอัฏฐาคูหริโยเทวาเยชโลหิตวาสิโนปรคามหาปรคาปะอาคูเทวายสัสสิโนทัสสิเทตากายาสเปนานัตวานิโนอิทิมันโตชุติมันตวันนามันโตสัสสิโนโมธรรมนาภิกรรมุภิกุนัง นังสมิติงวนัง สุกากุรุมหารุณาอาภูเวคณาสาธาโอทาตคยหาปมุขอาเทวาวิจักนาสมสัทธามตาหารคชามิสกายจายสัสสิโนท่านายังอาคาปชุญโยโยทิสาภวิสติทัสเสเทตากายาสเพนานัตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานาวันโตสัสสิโนมัทมนาภิกโมภิกุนังสิมิติงวนังเคมิยาดุสิตายามากัตถกาจายสัสสิโนสัมพิตกาลามเสถาชุตินามาจะอาสวานิมารติโนอาคูถาคูปรณิมิทาทัสเสเทตากายาสเพนานัตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานาวันโตสัสสิโนมัทมนาภิกโมภิกุนังสิมิติงวนังสัทเถเทเทวนิกายาสเพนานัตวานิโนนามันวเยนะอาคันชุงเยจันเยสัทธิสาสหปวุฒชาติมะขีรังโอตตินะมะนาสวังทัคเคโขคะตารังนาคังจตังวะอสิตาสิตังสุภมาปรมโตจัปุตตะอิติวโตสหสันนังกุมารโรติโสจะโสปะคสิมิติวนังสาสพมโลกานังมหาพรหมปิติตติอุปปโนชุติมันโตพิสมากายโยสัสสิโสทัสเสทาอิสราอาคูปัญจกวัสวัติโนเตสัญจามัตโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตสัสสเพอภิกันเตสินเทเทเวสภมะเกมาลเสนาอภิกามิปัญจกนัสสามันทิยังเอถาคันหาถาพันธทาราเคนะพันธมัทุโวสมันตาปริวาเรถามาโมมุจิตาโกจินังเอติตถามหาเสโนกันหาเสนังอเปสยิปานินาตละมหัจจสรังกตวานะเพระวังยถาปวุชโกเมโคทานันตุสวิชโกตถาโสปัจจุทาวสีสังคุโตอสยังวเสตัญจสาพังอภิญญายาวะคิตนะจักขุมาตโตอมันติยสัสสาสาวเกสารเนระเตเทวะเสมาระเสนาอภิกันตาเตวิชาญภิกโวเตจะอตัมปะภครุสุทวะพุทธศาสนังวีตราเคหิปกาโมเนสังโลมันปิอิชยุงสเพวิชิวิชิตสังคามาพยติตายสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติสิบเอ็ดบทสวดมังคลสุตตังอาเสวนาจพารานังปฏิตนาจะเสวนาปูชาจปูชนียานังเอตัมมังคลมุตตมังปฏิรูปเทสะวาโสจะบุเพจะกะกะตะปุญญาตาอัตตะสัมมาปณิทิติจะเอตัมมังคลมุตตมังพหุสัญจันจะสิปัญจวินโยจะสุสิกิโตสุภาสิตาจายาวาจาเอตัมมังคลมุตตมังมาตาปิตุอุปทานังปุตตะทารสะสังฆโหอนากุลาจกรรมันตาเอตัมมังคลมุตตมังทานันจะธรรมจริยาจะยาตกานันจะสังฆโหอนาวัชชานิกัมมานิเอตัมมังคลมุตตมังอรติวิรติปาปามัจจปานาจะสัญญโมอัปปาอัปปามาโทจะธรรมเมสุเอตัมมังคลมุตตมังคารโวจานิวาโตจะสันตุถีจะกะตัญญุตากาเลนะธรรมสะธรรมสวนังเอตัมมังคลมุตตมังขันติจะโสวะโสวะ จัสตาสมนานันจะทัสนังกาเลนะธรรมสากัจฉาเอตามมังคลมุตตมังตโปจะพมจะริยันจะอริยสัจจานะทัสนังนิพพานะสัจจกิริยาจะเอตามมังคลมุตตมังปุตตสาโลกธรรมเมหิจิตตังยัตนะยัสสะนกัมปติอโศกังวิราชังเขมังเอตามมังคลมุตตมังเอตาทิสานิกตวานะสัพพัทธมปราชิตาสัพพัทธโสทิงคัจฉันติตันเตสังมังคลมุตตมันติ สิบสองบทสวดรัตนปริตยังกินจิวิทังอีทาวาหุรังวาสักเกสุวารัตนังปณิทังนะโมสมังอติตถาคเทนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณิทังเอเตนะสุเจนะสวัติโหนตุขยังวิราคังอมตังมณีตังยถา ยะทัตตถาสักยมุนิสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมติกินจิอิทัมปิธัมเมรัตนังวนิตังเอเตนะสเจนะสุติหุนตุยัมพุทธเสโสปริวันนยีสุจิงสมาธิมานันติระกัญญามหุสมาธินาเตนะสมโมนะวิชติอิทัมปิธัมเมรัตนังวนิตังเอเตนะสเจนะสุติหุนตุเยบุคลาอัฏฐสตังปัสถาจตุนิเอยันติยุกานิโหติทักขิเตทักขิเนยาสกะสุขตัสสะสาวกะเอติสุทินานิมหาพลานิอิทัมปิสังเกรัตนังวนิตังเอเตนะสเจนะสุติหุนตุเยสุปยุตตามนัสสาธรรมินานิกามิโนโคตามสาสธรรมหิเตปฏิปตาอมตังวิขยหารธามุทานิผู้เชงผู้ชมนาอิทัมปิสังเกรัตนังวนิตังเอเตนะสเจนะสุติหุนตุขีนางบุรานังนวังนาทิสัมภวังวิรัจจิตตายะติเกภวิสมิงเตขีนาพิชาอวิรุหิฉันทานิปันติทิรายถายัมปฏิโปอิทัมปิสังเกรัตนังวนิตังเอเตนะสเจนะสุติหุนตุสิบสามบทสวดธรรมบทสหัสวรรษอัตตาหเวชิตังเสยโยยาจายังอิตะอิตราปชาอัตตทันตัสสะโอสัสสะนิจังสัญญาตาจาริโนเนวเทโวจัคันทโภมะนะมาโรสหโปมุนาชิตังอปชิตังกยิราตะถารูปัสสะชันตุโนสิบสี่บทสวดเกสะปุตตสูตรภาสิมภาสิตามิตังเตนะภควตาชานะชานะตาปัสสตาอรหัตตาสัมมาสัมพุทเทนะเอถะตุมเหมาอนุสเวนะมาปรัมมาปรายมาอิติกิริยะมาป ปิตกะสัมปทาเนนะมาตกะเหตุมานะยะคะเหนะมาอาการปริวิตเกนะมาทิฏฐินิชานคติยามาภพรูปตายมาสัมมโนโค สัมมโนโน ครุยถาตุมเหตุเมเหอัตตานาวชาเนยถาอิเมธรรมาอกุศลาอิเมธรรมาสาวชาอิเมธรรมาวินโยคหระหิตาอิเมธรรมาสมตาสมาธินาอาหิตายะทุขายะสังวัตันติอัตถตุเมเหปชาเหยยะถาตุมเหอัตตานาวชเนยถาอิเมธรรมากุศลาอิเมธรรมานวชาอิเมธรรมาวินโยปัสสัทธาอิเมธรรมาสมตาสมาธินาหิตายะสุขายะสังวัตันติอัตถตุเมเหอุปสัมปัชชวิหะเรยาถาติ สิบห้าบทสวดอุปเนยสูตรอุปนิยติชีวะชีวิตมปมาโยชรูปานิตัสสนะสันติตนาเอตังพยังมรเนเปขามาโนปุญญานิกายกะอิระกะยิราถะสุขาวหานิอุปนิยติชีวชีวิตมปปายังชรูปานิตัสสนะสันติตนาเอตังพยังมรเนเปขามาโนโลกามิสังปัชชาเหสันติเปโขโยทากายเยนะสัญญโมวจายะอุตตเตตัสสาตังตัสสะเปตัสสะสุขายะโหติยังชีวมาโนปะกโรติปุญญังธัมโมหเวรคติธรรมจาริงธัมโมสุจินโนสุขมาวามาวหาติเอสานิสังโสธัมเมสุจิเนนะทุกขติงคัจติธรรมจารีสัพเพสังขาราอนิจจติยถาปัญญายปัสสติอัตถนิมิตติทุกเขเอสามังโควิสุทธิยาสัพเพสังขาราทุกขติยถาปัญญายปัสสติ อัตถนิมิตติทุกเขเอสามังโควิสุทธิยาสัพเพธัมมาอนัตตติยถาปัญญายปัสสติอัตถนิมิตติทุกเขเอสามังโควิสุทธิยา สิบหก สิบหก บทสวดอปัณณกชาดก อปัณณกัฏฐานะเมเก ทุติยังอาหุตกิกา เอตทัญญายะเมธาวี ตังคันเหยะอปัณณกตัง พหุเวสรนังยันยันติภปะทะ ภัปปตานิวนานิจะอารามรุขะเจยานิมนุสาอภพยตจิตาเนตังโขสรนังเขมังเนตังสรณมุตตมังเนตังสรณมัคคมะสัพพทุกขาปมุจติโยจะพุทธสัทธรรมสัสสังฆสัสสรนังคโตจตนิอริยสัจจานิสัมมาปัญญายปัสสติทุกขังทุกขะสมุปปาทังทุกขสะอะติกมังอริยัญจะอัตถังกิกังทุกขูปะสมะคามิตังเอตังโขสรนังเขมังเอตังสรณมุตตมังเอตังสรณมัคคมะสัพพทุกขาปมุจติ สิบเจ็ด บทสวดภัทเทกรัตตคาถา อตีตังนาวคเมยะนปฏิกังเขอนาคตัง บุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึงยะถาติตมหินันทังอปตัญจอนาคตัง สิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นเป็นอันไปแล้วและสิ่งที่ยังมาไม่ถึงเป็นยังยังไม่ถึง ปัจจุบันโยธัมมังตตตตวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปังตังวิธานะนุภรูหเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองให้ปรุโปร่งเถิดอาเชวกิจจมาตัมปังโกชัญญามรณังสุเวพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่งนหิโนสังครันเตนะมหาเสนามัจจุนาเพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตถมตันติตังตังเวภัทเทกรัตโตติสันโตอจิคเตมุนีติพระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่าผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล สิบแปด บทสวดพิณหปัจจเวคขณปาฐะชราธัมโมมหิชรานังอนัตติตาเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พยาธิธัมโมมหิพยาธิอนัตติตาเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะธัมโมมหิมรณังอนัตติตาเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้สัพเพหิเมปิเยหิมานาเปหินานาภโววินาภโวเราจะเล่าเว้นเป็นต่างๆคือว่าจะต้องได้พลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงกัมมัสสกะ กัมมัสสโกมหิกัมมทายาโทกัมมโยนิกัมมพันธุกัมมปฏิสารนาเรามีกรรมเป็นของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกัมมังกริสามิกาได้ยานังวาปาปะกังวาตัสสะทายาทาภวิสามิเราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไปเอวังอัมเหหิอภินหังปัจจเวขิตพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเทอญ สิบเก้า บทสวดเทวตาอุยโยชนคาถาทุกขปตาจนิทุกขาพยปตาจนิพยาโสกปตาจนิโสกาโหตุสัพเพปิปนิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมปทังปุญญสัมปทังสพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังคนันตุสัทธายเสรังรักขันตุสัพพทาภาวนาพิรตาโหตุกัจฉันตุเทวตาคตาสพเพพุทธาพลปตาปัจเจกนาจะยังพระอานตานันจัตตินะขมิทิสัพพโส ยี่สิบ บทสวดเทวตาปฏิทานคาถายาเทวตาสันติวิหารวาสนีถูเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิงตาธรรมทาเนนะภาวันตุปูชิตาโสทิงกโรตะนะเทเตถวิหารมันทะเรเถราจมัชชานาวกาจาภิกขโวสารามิกาทานะปฏิอุปอุปาสกาคามาจเทสานิคามาจะอิสราสัพสัปปานะภูตาสุขิตาภวันตุเตชลาพุชาเยปิจะอันทวสัมภวาสังเสชชาตาอัฏฐโวปปาติกานิยานิกังธรรมวรังปฏิสเตสเพปิทุกขสกโรติสังขยังถาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทราจะบุคราสังโฆโหตุสมังโค วะอัฏฐายะจะหิตายะจะ อัมเหรคตุสัทธัมโม สัพเพปิธัมมจาริโน มุทิงสัมปาปุเนยามะธัมเมอริยปเวทิเต ยี่สิบเอ็ด บทสวดสัพพปฏิทนคาถา ปุญญสิทานิกตัสสายานัญญานิกตานิเมเตสัญจาภาคิโนโหตุ สัตตานันตาปะมานกาเยปิยาคุณวันตาจะไมหังมาตาปิตาทโยทิฏฐาเมจายทิฏฐาวา อัญเยมัตนัตตะเวริโน สัตตาทิทันติโลกัสมิงเตภูมาจตุโยนิกาปัญเจกาวะจะตุโวการาสังสรันตาภวะภเวยาตัมเมปฏิทานัมเม อนุโมทันตุเตสยังเยจิมังนัปปชานันติ เทวาเตสังนิเวทยุงมะยาทินนานะปุญญานังอนุโมทนาโหตุเหตุนาสพเพสตาสัทธาโหตุอเวราสุขาชีวิโนเขมัมปทันจะปะโปนตุเตสาสาสิทะตังสุภาขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้ และแห่งบุญทั้งหลาย และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้ว คือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางและมีเวรกันตั้งอยู่ในเกิดในภูมิสามเกิดในกำเนิดสีมีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิดก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ขอเทพทั้งหลายจงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น เพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิดและจงถึงทางอันเกษมเถิดขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอานุภาพแห่งความเพียรและอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอทุกเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระกิ่งไพรีพินาศโดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวรวัดบวรนิเวศวิหารตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างในอนาคตของจบเปลี่ยนด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลในพระคาถาต่างๆขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญสาธุ